กรุ๊ปทัวร์กำลังเคลื่อนตัวเข้าไปในป่าลึก ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และเงาร่มรื่นของใบไม้ที่ซ้อนทับกัน จนแสงแดดส่องลงมาได้เพียงน้อยนิด ไกด์หนุ่มนำกลุ่มเดินด้วยก้าวมั่นคง เขาคือผู้ที่คุ้นเคยกับเส้นทางนี้ดีที่สุด เพราะหอคอยเก่าร้างที่อยู่กลางป่าแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปเยี่ยมเยียนมานานหลายปีแล้ว บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบสงัด มีเพียงเสียงเท้ากระทบพื้นดิน และเสียงใบไม้สะท้อนลมเบาๆ ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกเย็นวาบในอก แต่ก็พยายามเก็บความกลัวไว้ในใจ พวกเขาต่างตั้งใจจะไปชมหอคอยที่ตั้งสูงเด่นขึ้นมากลางป่า และถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก บีม นักท่องเที่ยวหนุ่มในกลุ่ม ดูเหมือนจะตื่นเต้นมากที่สุด เขาเดินอยู่แถวหลังสุด คอยสอดส่องดูความเคลื่อนไหวรอบข้างตลอดเวลา แต่แล้วก็มีเสียงแผ่วเบาในหูดังขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เป็นเสียงของผู้หญิงเรียกชื่อเขาอย่างชัดเจนแต่เบา เหมือนเสียงกระซิบ บีมหยุดเดินหันหน้าไปทางเสียงนั้น แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ความรู้สึกแปลกประหลาดทำให้เขารู้สึกขนลุกขึ้นมา แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงจินตนาการ เพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวชวนให้คิดไปไกลได้ง่ายอยู่แล้ว ไกด์เดินนำหน้าต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวของหอคอยแห่งนี้ ว่าเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมานาน ไม่มีใครรู้ว่าเพราะเหตุใด มีแต่คำเล่าลือว่า ในอดีตเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น แล้ววันหนึ่งก็หายตัวไปอย่างลึกลับ บีมตั้งใจฟัง แต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจนัก เขาเหลือบไปมองหอคอยซึ่งผอขึ้นมาเบื้องหน้าอย่างน่าขนลุก ตัวอาคารสูงฉลูดทรุดโทรม จนสีลอกหล่อนผุพังตามกาลเวลา แต่ยังคงดูน่ากลัวและมีมนต์ขลัง เหมือนดึงดูดให้ใครสักคนเข้าไปใกล้ นักท่องเที่ยวคนอื่นเริ่มหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูป และบันทึกบรรยากาศกันอย่างคึกคัก แต่บีมยังคงรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืดรอบตัวพวกเขา เขาหันไปมองเพื่อนร่วมทริปทีละคน แต่ทุกคนดูเหมือนไม่ได้สังเกตหรือรู้สึกอะไรแปลกๆ ไกด์พูดขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงนิ่งเงียบว่า หอคอยแห่งนี้เคยเป็นจุดสังเกตสำหรับนักสำรวจยุคก่อน เป็นที่เฝ้าระวังและสื่อสารระหว่างหมู่บ้าน แต่วันหนึ่งหญิงสาวที่ดูแลหอคอยได้หายตัวไป หลังจากมีเสียงเรียกแปลกๆ ดังขึ้นในคืนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ จนเวลาผ่านไป มันก็กลายเป็นสถานที่ร้างตามที่เห็นในปัจจุบัน บีมฟังเรื่องราวแล้วรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่างกาย แต่ก็ตัดสินใจไม่บอกใครเกี่ยวกับเสียงที่เขาได้ยิน เขาอยากพิสูจน์เองว่ามันเป็นอะไร และอยากพิสูจน์ว่าเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น กลุ่มเดินเข้าไปใกล้หอคอยมากขึ้น เสียงเท้าดังขึ้นบนพื้นดินแข็งของทางเดินหินที่ล้อมรอบตัวอาคาร ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความเงียบสงัดและหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ บีมเงยหน้ามองชั้นบนสุดของหอคอย ผ่านหน้าต่างที่แตกกระจาย และรู้สึกได้ว่ามีสายตาอะไรบางอย่างจับจ้องเขาอยู่ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม เมื่อไกด์สั่งให้พักชมวิวและถ่ายรูป บีมก็เดินออกห่างจากกลุ่มเล็กน้อย เพื่อมองหาแหล่งเสียงที่เขาได้ยินมาอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรเลย เขาพยายามปัดความรู้สึกไม่สบายใจออกไป แล้วเดินกลับมาหากลุ่มพร้อมรอยยิ้มที่พยายามทำให้ดูเป็นปกติ แสงแดดเริ่มอ่อนแรงลงเมื่อใกล้ถึงช่วงเย็น แต่บรรยากาศยังคงทึบและหนาวเหน็บในป่ารอบหอคอย เสียงนกร้องแว่วๆและเสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังขึ้นเป็นระยะเรื่อย แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่กลับเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า บีมไม่อาจละสายตาจากชั้นบนสุดของหอคอยได้ และในใจเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นคำถามว่า เสียงเรียกชื่อเขานั้นจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาเพียงอย่างเดียวกันแน่
หลังจากที่กลับมารวมตัวกับกลุ่มบีม ยังไม่อาจละความสงสัยในใจได้ เสียงผู้หญิงที่เรียกชื่อเขายังดังแว่วอยู่ในหูเสมอ เขาจ้องมองหอคอยสูงเด่นอยู่ตรงหน้าอย่างไม่วางตา เพื่อนๆในกลุ่มดูจะพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่บีมกลับรู้สึกเหมือนถูกกดดันด้วยบรรยากาศที่หนักอึ้ง บีมตัดสินใจขึ้นไปตรวจสอบชั้นบนสุดของหอคอย เพื่อหาคำตอบ แม้ว่าไกด์จะเตือน และบอกว่าไม่มีใครเคยขึ้นไปชั้นบนสุดของหอคอยนี้เลยในรอบหลายปีแล้ว แต่เขากลับรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้ เมื่อกลุ่มนักท่องเที่ยวเริ่มพักเหนื่อย บีมแยกตัวออกมา แล้วเดินขึ้นบันไดไม้เก่าที่ส่งเสียงเอียดอาดทุกก้าว บันไดชั้นแรกยังดูมั่นคง แม้จะเก่า แต่เมื่อเดินสูงขึ้นเรื่อยๆ เสียงบันไดดังขึ้นเป็นระยะ พร้อมกับกลิ่นฝุ่นและความชื้นปะปนกันจนเต็มปอด บีมหันไปมองทางด้านล่าง เห็นเพื่อนๆกำลังนั่งพักกันที่ชั้นล่าง เขารู้สึกใจเต้นแรงขึ้น ทุกก้าวที่ก้าวขึ้นไปบนบันไดไม้ ซึ่งแทบจะยุบตัวลงได้ทุกเมื่อ เมื่อถึงชั้นบนสุด บีมผลักประตูไม้เก่าที่เปิดยากด้วยมือทั้งสองข้าง ประตูเปิดออกอย่างเชื่องช้า เผยให้เห็นพื้นห้องที่ปูด้วยไม้เก่า ซึ่งเต็มไปด้วยคราบฝุ่น และใบไม้แห้งที่ปลิวมากับลมที่พัดเข้ามา บีมก้าวเท้าเข้าไปสำรวจพื้นที่โดยรอบช้าๆ และแล้วสายตาของเขาก็ไปหยุดที่ข้อความที่ถูกขีดด้วยชอล์กสีขาว บนพื้นไม้ เป็นชื่อของเขาอย่างชัดเจน ติดกับข้อความที่อ่านได้ว่า เจอกันอีกทีเร็วๆนี้ ความเย็นวาบแล่นผ่านร่างกายของบีม เขายืนนิ่งไม่กล้าหายใจแรงแม้แต่น้อย และพยายามทำใจให้สงบ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวยังคงบีบคั้นในอกอย่างหนักหน่วง
บีมพยายามจะลบข้อความนั้นออก แต่ชอล์กกลับติดแน่นจนแทบไม่หลุด เขายิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจับจ้องอยู่รอบตัว จนอยากจะรีบออกจากที่นั่นทันที เสียงลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่างแตกทำให้แสงสว่างที่ลอดเข้ามา แปลเปลี่ยนเป็นเงาแปลกประหลาดบนผนัง บีมหมุนตัวหันไปตามเงานั้นอย่างรวดเร็ว แต่ไม่พบสิ่งใดนอกจากความเงียบที่กดทับอากาศ เขาหายใจลึกๆ ก่อนจะตัดสินใจลงจากหอคอย กลับไปหาเพื่อนๆที่ชั้นล่าง พร้อมกับความรู้สึกหวาดหวั่นที่ยังไม่จางหาย เมื่อบีมเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับข้อความและเสียงเรียกชื่อที่เขาได้ยิน หลายคนเริ่มแสดงความกังวล และขอให้เขาระมัดระวังตัว แต่ก็มีบางคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ และมองว่าเป็นเรื่องตลกขบขัน ไกด์เองก็เตือนอย่างจริงจังว่าควรรีบออกจากป่าในตอนเย็น ก่อนที่ความมืดจะเข้ามาปกคลุม เพราะป่าแห่งนี้มีประวัติว่ามีเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นมากมายในยามค่ำคืน บีมกลับไปนั่งเงียบๆริมหน้าต่างที่มองเห็นหอคอยในระยะไกล เสียงเรียกชื่อยังคงแว่วมาในหัวใจของเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังรอเขาอยู่ข้างบนของหอคอยนั้น ความรู้สึกหวาดหวั่นค่อยๆ ก่อตัวเป็นความมืดครึ้มที่ซ่อนอยู่ในใจ บีมเขารู้ว่าความลับบางอย่างกำลังรอให้เขาค้นพบ แต่ก็กลัวว่าสิ่งที่เขาจะเจออาจจะเกินกว่าที่เขาคาดคิด แม้ว่าเพื่อนๆจะพยายามปลอบใจ และบอกว่าอย่าคิดมาก แต่บีมไม่อาจกลบเสียงในหัวได้ เขาเริ่มสงสัยว่าการที่ได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือจินตนาการ แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่เตือนให้เขารู้ว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อแสงแดดค่อยๆ หรี่ลง และเงาของหอคอยยาวขึ้นในป่า เสียงนกร้องแผ่วเบา กลายเป็นเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ บีมตัดสินใจว่าเขาต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ไม่คาดฝัน ซึ่งกำลังรออยู่ข้างหน้า เขารู้ดีว่าหอคอยร้างแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่เก่าๆที่ไม่มีใครอยู่ แต่เป็นประตูไปสู่ความจริงที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย และเสียงเรียกชื่อที่เขาได้ยิน อาจเป็นกุญแจสำคัญของปริศนาที่ซ่อนอยู่ในนั้น หลังจากที่บีมกลับลงมาจากชั้นบนสุดของหอคอย เขายังคงรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ก่อกุมหัวใจของเขาไว้แน่น เสียงเรียกชื่อที่เคยได้ยินยังไม่หายไปไหน แต่กลับยิ่งชัดเจนขึ้นในความเงียบของป่า นักท่องเที่ยวในกลุ่มเริ่มเก็บสัมภาระเตรียมตัวเดินทาง ไกด์พูดคุยกับทุกคนเรื่องเวลาที่ควรออกจากพื้นที่ เพราะแสงจะหมดเร็วกว่าเดิม บีมเลือกที่จะอยู่เงียบๆ สังเกตการณ์โดยไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงกับใคร เขาเดินไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ข้างหอคอย เพื่อหลีกเลี่ยงสายตาของคนอื่น แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจับจ้องอยู่เบื้องหลัง ลมหายใจของบีมเริ่มร้อนขึ้น เมื่อเขานึกถึงข้อความบนพื้นไม้ที่เขาเห็น เมื่อนึกไปถึงประวัติความลับของหอคอย และหญิงสาวที่หายตัวไป เขาคิดว่าบางทีเสียงที่เรียกชื่อเขาอาจเป็นสัญญาณเตือน หรือข้อความที่ส่งมาจากอดีตที่ยังไม่ถูกเปิดเผย บีมตัดสินใจลอบขึ้นไปอีกครั้งในตอนนี้โดยไม่มีใครรู้ เขาเงียบสงัดเดินขึ้นบันไดไม้ที่เสียงก้องในหัวอย่างช้าๆ ความหวาดกลัวและความอยากรู้อยากเห็น ผสมกันจนทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงจนจะหลุดออกมา เมื่อถึงชั้นบนสุด บีมพบว่าบรรยากาศภายในห้องนั้นเปลี่ยนไป แสงไฟจากมือถือของเขาส่องไปที่มุมห้อง เห็นรอยขีดเขียนเก่าๆบนผนัง และพื้นไม้มีรอยเท้าดินคล้ายจะมีใครเดินผ่านมาไม่นานนี้ บีมก้มลงมองอย่างละเอียดอีกครั้ง ข้อความที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ยังคงอยู่ชัดเจน พร้อมกับมีรอยชอล์กที่เพิ่มขึ้นมาเป็นรูปร่างคล้ายเงามืดของคนกำลังยืนอยู่ ในขณะที่บีมยังยืนมองข้อความนั้นอยู่นั้น เสียงเบาๆก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงของผู้หญิงที่เรียกชื่อเขาอีกครั้ง เสียงนั้นใสเหมือนเสียงลมพัดผ่านใบไม้ บีมรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่กระตุ้นให้เขาเดินไปยังมุมมืดของห้อง เขาค่อยๆก้าวเดินไปตามเสียงที่แผ่วเบา หัวใจเต้นรัวในอก ขณะที่มือของเขาแตะต้องผนังเย็นเฉียบ บีมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นไหวเล็กน้อยใต้ฝ่ามือ เหมือนกับว่ามีชีวิตอยู่ในผนังนี้ ทันใดนั้นมีลมแรงพัดเข้ามาในห้อง จนทำให้หน้าต่างแตกกระจาย บีมสะดุ้งและหันไปมองรอบตัวด้วยความหวาดกลัว แสงมือถือของเขาส่องไปเห็นเงาร่างบางๆ ที่ยืนห่างออกไปเล็กน้อย เงานั้นไม่ชัดเจน แต่กลับทำให้บีมรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง บีมพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเขากลับติดกับพื้น เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเขาไว้ เสียงเรียกชื่อของผู้หญิงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เสียงใสและหนักแน่น เหมือนเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปหา เขาพยายามห้ามใจ แต่แรงดึงดูดนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าว มือของบีมเริ่มสัมผัสกับวัตถุบางอย่างที่เย็นเฉียบและเปียกชื้น มันเหมือนกับผ้าเก่าแก่ที่ถูกทิ้งไว้ในห้องนี้มานานหลายปี บีมรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางผ่านอดีต ผ่านความทรงจำที่ถูกลืมเลือน เงานั้นเริ่มชัดเจนขึ้น จนเห็นเป็นใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ดวงตาเธอดูเศร้าและเจ็บปวด พร้อมกับรอยยิ้มที่บางเบา เสียงลมพัดผ่านและใบไม้กระทบกันอย่างแรง บีมรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน รอบตัวเขา เงาของหญิงสาวค่อยๆ เลือนหายไป พร้อมกับเสียงเรียกชื่อที่กลายเป็นเสียงกระซิบในความทรงจำ บีมยืนอยู่ในความเงียบสงัดเพียงลำพังในหอคอยเก่า เขารู้สึกเหนื่อยล้า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความอยากรู้และกลัวที่ผสมปนเปกันอย่างหนัก เมื่อเขาลงจากหอคอยมาถึงชั้นล่าง กลุ่มนักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางกลับ ไกด์หันมามองบีมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง และถามว่าทุกอย่างโอเคไหม บีมหันกลับไปยิ้มแห้งๆ ก่อนจะพยักหน้าอย่างเงียบๆ บีมยังไม่ลืมข้อความที่เขาเห็นเป็นพื้นไม้ และเสียงเรียกชื่อที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีต แต่เป็นสิ่งที่ยังคงมีชีวิต และรอคอยการค้นพบที่แท้จริง เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้เงาของหอคอยทอยาวไปไกลในป่า บีมรู้สึกเหมือนว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในหอคอยแห่งนี้เพิ่งเริ่มเปิดเผย และเขาคือผู้ที่จะต้องเผชิญหน้ากับมันต่อไป
บีมเดินออกมาจากหอคอยร้าง ท่ามกลางเสียงนกร้องและเสียงใบไม้กระทบกันในป่า ใจของเขายังคงเต้นแรง เพราะเรื่องที่ได้เจอ แม้ว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวจะเริ่มเคลื่อนตัวกลับไปที่รถ แต่บีมเลือกที่จะยืนอยู่ตรงนั้น มองไปยังหอคอยที่เหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีเสียงลมหรือเสียงสัตว์เหมือนทุกครั้งก่อนหน้านี้ เสียงเรียกชื่อที่เคยได้ยินยังดังอยู่ในหัวของเขาเรื่อยๆ เหมือนมีใครคอยตามเขาไปทุกที่ บีมตัดสินใจเดินกลับไปที่จุดตั้งแคมป์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหอคอย มือของเขายังสั่นเล็กน้อย เมื่อนึกถึงข้อความที่เขาพบ พร้อมรอยชอล์กที่เขียนว่า เจอกันอีกทีเร็วๆนี้ ความรู้สึกหวาดกลัวและความอยากรู้อยากเห็น ผสมผสานกันอย่างประหลาด เมื่อถึงจุดตั้งแคมป์เพื่อนในกลุ่มทักถามบีมว่าทำไมถึงหายไปนานโดยไม่บอกใคร บีมเลือกที่จะไม่เล่าทุกอย่างเต็มที่ เขาแค่บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจ และอยากอยู่คนเดียวสักพัก บีมนั่งลงบนท่อนไม้แห้ง และพยายามคิดหาเหตุผลกับสิ่งที่เกิดขึ้น คำถามหลายอย่างวิ่งวนอยู่ในหัวทำให้เขาแทบไม่สามารถตั้งสมาธิได้เลย เสียงพัดผ่านใบไม้ในป่าทำให้บีมเงยหน้ามอง ฟ้ายังไม่มืดสนิท แสงสุดท้ายของวัน สะท้อนผ่านยอดไม้ทำให้บรรยากาศดูเหมือนฝันร้ายที่กำลังค่อยๆ ปลุกให้ตื่น จู่ๆ มือของบีมก็สัมผัสได้ถึงสิ่งของเย็นชื้นในกระเป๋า เมื่อเขาหยิบออกมาดู พบชอล์กชิ้นเล็กๆ ที่เขาไม่รู้ว่ามันเข้ามาในกระเป๋าได้อย่างไร บีมตั้งคำถามกับตัวเองทันทีว่า มีใครหรืออะไรที่แอบตามเขามาหรือเปล่า กลุ่มนักท่องเที่ยวเริ่มพูดคุยกันเรื่องการเดินทางกลับ และสอบถามว่าใครอยากจะพักแรมค้างคืนในป่าต่อหรือไม่ หลายคนดูเหนื่อยและอยากกลับบ้านเร็วๆ แต่บีมกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เขาไม่อาจละทิ้งความลับที่อยู่ในหอคอยนี้ได้ง่าย ๆ ในขณะที่ทุกคนเริ่มจัดเก็บสัมภาระ เตรียมออกเดินทาง บีมได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา และเสียงฝีเท้าคล้ายคนเดินอยู่รอบๆบริเวณแคมป์ เสียงเหล่านั้นไม่ได้มาจากสมาชิกในกลุ่มแต่อย่างใด เขาลุกขึ้นและเดินตามเสียงไปเรื่อยๆ ท่ามกลางเงาของต้นไม้ใหญ่ที่ทอดยาว เหมือนมีใครบางคนรอให้เขาตามไป
เสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นอีกครั้งอย่างชัดเจน คราวนี้ไม่มีความสงสัยหลงเหลือ มีแต่ความกลัวและความตั้งใจที่จะค้นหาความจริง บีมเดินเข้าไปใกล้ก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ใกล้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มีรอยขีดข่วนเหมือนเล็บข่วนพื้นผิวหินอย่างแรง เมื่อมองใกล้ๆ เขาพบว่ารอยขีดเหล่านั้นดูเหมือนตัวอักษร และมีข้อความบางอย่างที่เริ่มจางหายไป มือของบีมลากผ่านรอยขีดเหล่านั้นด้วยความระมัดระวัง ความรู้สึกเย็นวาบแล่นขึ้นมาตามแขนจนถึงปลายมือ เขาพยายามจดจำตัวอักษรที่เห็นให้ได้มากที่สุด ข้อความนั้นเหมือนเป็นคำเตือน หรือบางสิ่งที่บีมควรจะรู้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น เสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างไม่คาดคิดทำให้ใบไม้และกิ่งไม้สั่นสะเทือนจนเกิดเสียงดัง คล้ายฟ้าร้อง แต่ท้องฟ้ายังคงโปร่งใส ไม่มีเมฆฝน บีมมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง เงาของต้นไม้และก้อนหินดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ เสียงร้องไห้แผ่วเบา และเสียงร้องไห้แผ่วผ่านลมทำให้บีมรู้สึกเหมือนเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อบีมเดินกลับไปยังแคมป์เขาพบว่าเพื่อนๆดูกังวลและเงียบลงอย่างผิดปกติ ไกด์เดินมาหาเขาและถามว่าพร้อมจะเดินทางกลับหรือยัง พร้อมเตือนว่าคืนนี้อาจจะไม่ปลอดภัย ถ้าคนในกลุ่มยังคงอยู่ที่นี่ บีมมองไปที่หอคอยร้าง ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ในความมืด ใจของเขายังคงถูกพันธนาการด้วยความลึกลับ หอคอยเรียกชื่อที่ไม่หยุดหย่อน เป็นเหมือนการเตือนว่ายังมีบางอย่างที่รอให้เขาได้เจอ ก่อนจะออกเดินทาง บีมหยิบชอล์กในมือขึ้นมาดูอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางอย่างผูกพันเขาไว้กับหอคอยนี้ และกับเสียงที่ยังคงสะท้อนอยู่ในหัวใจ บีมตัดสินใจว่าคืนนี้เขาจะไม่ยอมให้ความลับนั้นหายไปอีก เขาจะหาทางไขปริศนานี้ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ความเงียบของป่าในคืนนี้ ไม่ได้ทำให้บีมหยุดคิด แต่มันยิ่งทำให้เขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น กลางคืนปกคลุมป่าลึก บีมยืนอยู่หน้าแคมป์พร้อมกับเพื่อนในกลุ่ม ท่ามกลางความเงียบที่หนาทึบ ทุกคนรู้สึกถึงความไม่สบายใจลึกๆ หัวใจของบีมเต้นแรง แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะแก้ไขความลับของหอคอยร้าง เขาหยิบชอล์กขึ้นมาในมือ สีขาวนั้นสะท้อนแสงจางๆ จากแสงไฟฉายที่ทุกคนถือ บีมเดินไปที่ฐานหอคอย ซึ่งเงาของมันทอดยาว คล้ายมือยักษ์ที่กำลังโอบล้อมทุกคนไว้ เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตามองอยู่จากความมืดรอบๆ เพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าเฟิร์นพูดเบาๆว่า ควรจะรีบออกจากที่นี่ เพราะรู้สึกแปลกๆ แต่วินไม่ยอมถอย เขาบอกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจ และอยากรู้ว่าความจริงคืออะไร บีมเดินขึ้นบันไดเวียนเก่า ซึ่งเต็มไปด้วยเศษใบไม้และฝุ่นละออง บรรยากาศเย็นเยียบทำให้ผิวหนังของทุกคนลุกเกรียว เดินไปทีละขั้นจนถึงชั้นบนสุด เมื่อถึงพื้นด้านบน บีมหยุดมองไปรอบๆ ที่พื้นยังมีรอยชอล์กที่เขียนชื่อของเขา และข้อความเดิมที่เคยเห็น เจอกันอีกทีเร็วๆนี้ แต่ครั้งนี้มีรอยเส้นขีดเขียนใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ข้อความนั้นเขียนว่าไม่ใช่แค่บีมเท่านั้นที่ถูกเลือก บีมรู้สึกหวั่นไหวและต้องรีบเรียกเพื่อนๆขึ้นมาดูด้วยกัน ทันใดนั้นเสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างผิดปกติทำให้ประตูเหล็กที่ผุพังอยู่ด้านหนึ่งเปิดออกดังแกรกๆ ทุกคนตกใจและมองไปทางนั้น แต่ไม่เห็นใคร เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นมาอีกครั้ง ตามมาด้วยเสียงผู้หญิงเรียกชื่อบีมซ้ำๆ เหมือนเสียงกระซิบที่ปลุกให้หัวใจทุกคนเต้นรัว บีมเริ่มเดินตามเสียงนั้นไป จนถึงมุมหนึ่งของหอคอย พบว่ามีกล่องไม้เก่าๆวางอยู่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง เขาเปิดกล่องอย่างช้าๆ ภายในมีจดหมายเก่าที่เขียนด้วยลายมือเบลอๆ เนื้อหาในจดหมายพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในหอคอยแห่งนี้ และได้หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากที่มีคนขึ้นมาที่นี่ บีมอ่านจดหมายออกเสียงให้ทุกคนฟัง เรื่องราวนั้นกล่าวถึงความรักที่ผิดหวัง และความเจ็บปวดที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในหอคอย จดหมายบอกว่าจิตวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ และจะเรียกคนที่มีชะตาพันเดียวกัน มาร่วมเป็นเพื่อนในความโดดเดี่ยว บีมและเพื่อนๆ รับรู้ได้ถึงความเศร้า และความโหยหาที่แผ่ออกมาจากอากาศรอบตัวทำให้ทุกคนเงียบไปชั่วขณะเหมือนเวลาหยุดเดิน ทันใดนั้นแสงไฟฉายของเพื่อนคนหนึ่งดับลงเองโดยไม่ทราบสาเหตุ ความมืดกลืนกินรอบด้านจนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย เสียงเรียกชื่อบีมดังขึ้นใกล้ๆ ราวกับว่ามันอยู่ในใจของเขาเอง บีมพยายามรวบรวมความกล้าและพูดว่าเขาเข้าใจและพร้อมที่จะฟัง แต่เสียงนั้นกลับหายไปเหมือนลมพัดผ่าน เมื่อแสงไฟฉายถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนพบว่าบีมยืนอยู่ตรงกลางพื้นชั้นบนสุด ด้วยสีหน้าที่นิ่งสงบ แต่มีแววเศร้าแฝงอยู่ ไกด์ตัดสินใจว่าควรพาทุกคนกลับลงไปเพื่อความปลอดภัย แม้ว่าบีมจะอยากอยู่ต่ออีกสักพัก แต่เขาก็เห็นด้วยและเดินตามทุกคนลงบันไดอย่างช้าๆ ขณะที่เดินลงบันได เสียงลมหายไป และเสียงนกร้องกลับมาเหมือนเดิม แสงจันทร์ส่องผ่านต้นไม้ทำให้ทางเดินดูอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย บีมรู้สึกว่าความลึกลับของหอคอยแห่งนี้ยังไม่จบ แต่ตอนนี้เขาได้รับคำตอบบางอย่าง และพร้อมจะปล่อยให้ความจริงค่อยๆ เผยออกมาในเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงแคมป์ทุกคนต่างบอกกันว่าไม่อยากพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมากนัก แต่ทุกคนก็รับรู้ว่าคืนนั้นมีบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ในระหว่างทางกลับบ้าน บีมมองไปยังหอคอยร้าง ซึ่งค่อยๆ หายลับไปในความมืดของป่า และในใจของเขายังคงดังเสียงผู้หญิงที่เรียกชื่อเขาอยู่เสมอ